ทุกคนคะวันนี้ตาลจะมารีวิวเซรั่มตัวหนึ่ง จะเรียกว่ารีวิวก็ไม่เชิงนะ จะแบบบอกเป็นประสบการณ์การใช้จริงดีกว่า มันคือแบบ Perfect Pearl Serum นะคะ มันเป็นเซรั่มที่ดังมากๆในตอนนี้ แล้วตาลก็เพิ่งลองใช้มาสักพักแล้วนะ จริงๆแล้วมัน work มาก แล้วคือใช้แค่วันละ2ครั้ง เป็นเซรั่มที่แบบตาลใช้เช้าเย็น คือเมื่อก่อนหน้าตาลจะแบบตรงเนี้ยมันโดนแดดเยอะใช่ปะ มันก็จะมีรอยแดงรอยดำแล้วก็ฝ้ากระ แต่ว่าพอเจอตัวนี้รู้สึกว่ามันโอเค แล้วมันก็ไม่เหนียวหน้า ที่สำคัญคือไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ก็คือใช้ได้ คือปกติแบบไม่กล้าใช้อะไรเยอะแยะใช่ปะ เพราะว่ากลัวว่า มันจะแบบเดี๋ยวมันจะแพ้หรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปคลินิกบ่อย แล้วก็เน้นแบบเน้นฉีดใช่ไหม แต่พอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่า เฮ้ย work อะแบบไม่ต้องเข้าคลินิกเลย แล้วก็คือวันนี้สภาพแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยใช่ปะคะ นี่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ก็คือเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูเลย ก็คือใช้แค่เนี้ย แบบ โอ้โอ้โอ้ เนี่ย อย่างเงี้ย คือเช้าเย็นแล้วแบบมันชิลมากเลยทุกคน แบบ เห็นปะ คือแค่นี้ค่ะ เช้าเย็นแล้วหน้าก็จะแบบฟูอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มัน work จริงๆอะตอนว่ามันเลิศนะทุกคน เดี๋ยวลองไปซื้อตามกันดูนะคะ นี่ตันก็ไม่แน่ใจ อันนี้ เห็นปะ แคปไป ตามไป ตามจ้ะ